ในคลิปนี้เราจะได้เห็นตัวอย่างจริงๆของคนที่ถูกหวย ชีวิตก่อนถูกหวยเขาเป็นยังไง มีทั้งคนที่ลำบากหรือว่าคนที่รวยอยู่แล้ว และชีวิตหลังถูกหวยเนี่ยเขาเป็นยังไง จะสบายไปทั้งชาติ หรือว่าใช้เงินจนหมด แล้วเขาใช้เงินไปกับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง และนอกจากนี้ท้ายคลิปเนี่ยก็ยังมีเลขเด็ดจากจารย์จอร์จพารวยมาให้ทุกคนกาวกันด้วย ก็สวัสดีวัยรุ่นหวยแดกทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมบอกว่าทุกคนเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนจะเอาไปทำอะไร ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเติมเกม Cabal เกมตีมอนเก็บเวลสุดคลาสสิกในยุคเก่าเนี่ยเขากลับมาเปิดแล้วเล่น Cabal พี ซี ได้แล้ววันนี้สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal Ultimate Combo บนคอมของคุณ ลง dungeon ก็สนุกบู๊ใน Nation War ก็มันหยดสมัครเล่นเกมผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็กรอก item code อันนี้เนี่ยรับไอเทมฟรีมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ผู้เล่นเก่าหรือว่าใครที่ชอบบรรยากาศเกมแบบแต่ก่อนเนี่ยไปเล่นให้หายคิดถึงเสพบรรยากาศการตีมอนเก็บเวลกันได้เลย เข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ มาดูที่ชีวิตคนแรกกันก่อน ขอเรียกสั้นๆว่าพี่บุญ กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนหลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและรางวัลแจ็คพอตได้เงินรวมถึง ยี่สิบ ล้านบาท พี่บุญเนี่ยมีอายุ ห้าสิบสอง ปี มีอาชีพเป็นเกษตรกรและขายของชำ แล้วก็ยังเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย ถือว่าฐานะปานกลาง แต่สุดท้ายในงานเกษตรของพี่แกน่ะขาดทุนต้องขายที่ แล้วก็ยังเป็นหนี้จนกระทั่งวันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป รางวัลที่หนึ่งของเขาเนี่ยมาจากการที่เขาไปไหว้พระแล้วก็เสี่ยง เซียมซี ได้เลข เจ็ดห้า กับ เจ็ดหก มา พอมีคนตาบอดเดินมาขายลอตเตอรี่เนี่ยพี่บุญก็เลยบอกเลข เจ็ดห้า กับ เจ็ดหก ไป แล้วคนตาบอดก็หยิบมาให้สองใบที่เป็น เจ็ดห้า กับ เจ็ดหก นั่นแหละ สี่หนึ่งสี่ แปดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่หนึ่งสี่ แปดเจ็ดหก และไอ้ สี่หนึ่งสี่ แปดเจ็ดห้า นี่เองที่คือรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมา นอกจากนี้ใบอื่นที่เขาหยิบมาเนี่ยก็ยังถูกรางวัลอีก รวมๆแล้ว ยี่สิบ ล้านบาทขาดตัว หลังจากนั้นเพื่อนก็แห่กันมาทั้งหมู่บ้าน ญาติสนิทมิตรสหาย หลายๆคนต่างทักมาขอยืมตังค์ และเขาใช้เงินไปกับอะไรบ้าง มาดูกัน แน่นอนว่าก็ต้องมีแจกให้ญาติไปก็เยอะ แล้วก็เคลียร์หนี้สินก่อนเลย บางส่วนก็เอาไปฝากธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ย ลงทุนในงานเกษตรของเขาต่อ แล้วก็ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ถือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยดีขึ้น และหลังจากนั้นเขาก็เรียนจบปริญญาโท และได้รับเลือกให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็มาช่วยเหลือชุมชนทำเพื่อส่วนรวมอีก นี่แหละครับ ตัวอย่างที่ดี ถ้ากูถูกหวยบ้างนะ จะไม่ลืมหมาในซอยเลย เดี๋ยวซื้อหมูปิ้งให้กินนะ รอก่อน ไปดูกันที่คนต่อไปกัน คนนี้เนี่ยเดิมทีเป็นพ่อค้าขายผักวัย สี่สิบเก้า ปี แต่แล้วเนี่ยภรรยาของเขาป่วย ก็เลยไม่สามารถขายผักต่อได้ไม่มีคนช่วยทำ ทำให้เขาเนี่ยต้องเปลี่ยนอาชีพไปเป็นคนรับจ้างขนของในตลาดแทน ได้รับค่าแรงแค่วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท จนกระทั่งวันที่ สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เขาได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เลข หนึ่งหนึ่งเก้าสามสองเจ็ด ทำให้เขาได้รับเงินรางวัลมา สี่ ล้านบาท เขาได้ทำการเอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารไว้ก่อน เงินจำนวนหนึ่งก็เอาไปซื้อรถปิกอัพคันใหม่ หกแสน กว่าบาท แล้วก็แบ่งเงินไปรักษาภรรยาที่เป็นโรคหัวใจอยู่ ทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยอาการดีขึ้น แล้วก็ทำอาชีพขายของในตลาดต่อแทน วิถีชีวิตของเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ยังต้องทำงานทุกวันเหมือนเดิม แต่เขาก็มีความสุขเมื่อได้รู้ว่ามีเงินล้านนอนอยู่ในบัญชี และเขาก็คิดว่าครอบครัวของเขาเนี่ยมีทุกอย่างและไม่ต้องการสิ่งไหนอีกแล้ว ต่อมาลุงปัน ชาวนาวัย ห้าสิบเก้า ปี ลุงปันน่ะเป็นคนที่ซื้อหวยอยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวด จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สอ องห้าสี่เจ็ด ลุงปันได้ถูกหวย รวมๆทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านบาท ในยุคนั้นเน่ยเรียกได้ว่ามีจดหมายจากสาวๆ ส่งมาหาลุงปันมากมาย กลายเป็นหนุ่มฮอตทันที คือในปี สองห้าสี่เจ็ดเนี่ยยี่สิบห้า ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆนะ เพราะว่าในตอนนั้นน่ยก๋วยเตี๋ยวชามละแค่ประมาณ ยี่สิบ บาทเอง แล้วก็ราคาอาหารตามสั่งเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหก บาทเท่านั้น ตอนนั้นข้าวของมันถูกยังไงบ้างเนี่ย ใครนึกอะไรออกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย โค้กขวดใหญ่เนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเอง มาดูกันว่าลุงปันเนี่ยใช้เงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทในตอนนั้นไปกับอะไรบ้าง เอาไปใช้หนี้ สามหมื่น บาท ซื้อที่ดินและสร้างบ้านหลังใหม่ สอง ล้านบาท แบ่งให้ลูก สาม คน คนละ ห้า ล้านบาท ซื้อที่นาและสวนรวมๆ ยี่สิบสี่ ไร่ กี่บาทไม่รู้ ออกรถกระบะคันใหม่ หกแสน บาท และที่เหลือก็ฝากธนาคารเก็บไว้กินดอกเบี้ย สรุปแล้วลุงปันก็ยังคงทำอาชีพเป็นชาวนาเหมือนเดิม แต่ก็มีความสุขมากขึ้นเพราะได้ทำกับที่นาและสวนของตัวเองแล้ว ปกติรับจ้างทำให้สวนคนอื่นไง ต่อมามาดูตัวอย่างคนที่ถูกหวยและใช้เงินจนคุ้มซื้อทุกอย่างที่อยากได้กันบ้าง ครั้งนี้เป็นที่สหรัฐอเมริกา แจ็ควิทเทเกอร์ เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจในอุตสาหกรรมก่อสร้างถูกรางวัลลอตเตอรี่ในปี สองพันสอง จำนวนเงินที่ได้รับ สามร้อยสิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวยจนไม่รู้จะกินมาม่ารสอะไรดี เขาบริจาคเงินจำนวนมากให้กับองค์กรการกุศล เป็นคนดี และนอกจากนี้ก็ยังลงทุนในธุรกิจหลายประเภท ซื้อรถหรูและทรัพย์สินอื่นๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาประสบปัญหาทางการเงิน สูญเสียทรัพย์สินจำนวนมาก ธุรกิจมีปัญหา ชีวิตส่วนตัวมีปัญหา และเขาเนี่ยก็เสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบ ต่อมาลีไรอัน ขอเรียกสั้นๆว่าพี่ลี พี่ลีนี่แม่งคือตำนานเลย เขาถูกรางวัลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จำนวนเงินที่ได้รับ หกจุดห้า ล้านปอนด์ ในตอนนั้นก็คือราวๆ สามร้อย ล้านบาท แต่อยู่ดีๆ พี่แกเนี่ยซื้อนู่นซื้อนี่จนหมดเกลี้ยง ซื้อบ้านคฤหาสน์ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์ พร้อมสระว่ายน้ำและสนามเทนนิส ซื้อรถ Porsche บี เอ็ม ดับเบิลยู เท่านั้นยังไม่สะใจพอ จัดไปเครื่องบินเจ็ตและเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ยังบริจาคเงินให้กับคนยากจนและคนไร้บ้านอยู่นะ สุดท้ายแล้วพี่ลีเนี่ยประสบปัญหาทางการเงิน สูญเสียทั้งทรัพย์สินและกลายเป็นคนไร้บ้าน เพราะหลายๆอย่างที่ซื้อมานะมันก็ไม่จบไง คฤหาสน์ก็มีค่าบำรุงต่อ รถ Porsche หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีค่าประกัน ค่านู่นค่านี่ เครื่องบินเจ็ตเฮลิคอปเตอร์อีก เขาบอกว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยเงินในบัญชีก็เหลือเพียงแค่ เจ็ด ปอนด์หรือราวๆ สามร้อย บาทเท่านั้นแล้ว ปัจจุบันพี่ดีเนี่ยทำงานเป็นช่างทาสีและอาศัยอยู่ในเมืองทวิกเคนแนม สรุปแล้วคนที่ถูกหวยเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มที่ลงทุนและวางแผนชีวิต เช่นเอาเงินไปซื้อบ้าน ลงทุนในธุรกิจหรือฝากธนาคาร แล้วก็มีทั้งกลุ่มที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อรถหรูของแบรนด์เนมหรือท่องเที่ยวจนหมดตัว แล้วถ้าเราถูกหวยบ้างล่ะ จะทำยังไงให้เงินอยู่กับเรานานที่สุด และนี่ก็คือวิธีรับมือหลังถูกหวยที่ผมหามาจากผู้เชี่ยวชาญ หนึ่ง เคลียร์หนี้ก่อนเลย คุณอาจจะอยากซื้ออะไรก็ตามมากมาย แต่ถ้ามีหนี้แนะนำให้เคลียร์ให้หมดก่อน สอง การเงินไว้ลงทุน อย่าเพิ่งรีบซื้อทุกอย่างใน Shopee คิดก่อนว่าเงินที่มีนะมันจะโตได้ยังไง เช่น ซื้อที่ดิน ลงทุนเปิดร้าน ซื้อกองทุน หรือซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่า แต่แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยลงทุนแล้วก็ไม่ได้จบสวยหรู เจ๊งก็มีเยอะแยะไป อย่างคุณแจ็ควิทเทเกอร์ที่เพิ่งเล่าไปไง อันนั้นเขาก็ลงทุนอสังหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีข้อสุดท้ายก็คือแบ่งเก็บระยะยาว อาจจะฝากธนาคารก็ได้ เพราะว่าถึงแม้ดอกเบี้ยจะน้อย แต่มันก็การันตีว่าเงินเราจะไม่ลด แต่หุ้นหรือว่ากองทุนเนี่ยก็ควรซื้อนะ แต่อยู่ในส่วนเงินลงทุนไง ไม่ได้อยู่ในส่วนเงินนี้เงินเก็บระยะยาว แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเอาสักหกล้านก็ได้ จะจัดการกับเงินนี้ยังไง แล้วถ้าซื้ออะไรที่อยากได้เนี่ยจะซื้ออะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้กันหน่อย แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยเลขเด็ดจากจารย์จอร์จพารวย
อยู่กับจารย์จอร์จพารวยนะฮะให้เลขเด็ดวันนี้อ่าสามตัวท้ายก่อนแล้วกันครับจารย์ ขอสามตัวท้ายแม่นๆครับ จารย์เข้าเฟรมดีๆจารย์ อ่า หนึ่ง อ่าหนึ่งอ่ะตัวต่อไปสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอ่ะมันมีแค่เก้าจานหนึ่งเก้าอ่ะอีกทีหนึ่งนะ ไปจานหนึ่งสองสาม โอเค สามตัวท้ายนะฮะ สามตัวท้ายนะฮะงวดนี้หนึ่งเก้าสามนะฮะแปะไว้ ต่อไป สามตัวหน้านะฮะอาจารย์ สามตัวหน้าแม่นๆฮะอาจารย์หนึ่งสอง สาม อ่าสามอาจารย์หันมาบอกครับว่าสาม อาจารย์หันมาบอกแล้วนะสามอ่าต่อไปไปอาจารย์ หนึ่งสอง สามสี่ อาจารย์หันมาบอกนะฮะว่าสี่ ไป อีกตัวครับอาจารย์ หนึ่งสองสามสี่ จานจานกดเร็วกูนับไม่ทันจ้ะจานเอาใหม่จาน ตัวสุดท้ายจาน เฮ้ย จานเห็นอะไรอ่ะ จานเห็นพลังงานอะไรอ่ะ จาน หนึ่งอุ้ยพายกระซิบหนึ่ง ตะกี้จานเหมือนหันไปมองอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นนะฮะแล้วก็มากดบอกว่าเราหนึ่งนะฮะ ส่งผลให้สามตัวหน้างวดนี้นะครับเป็นเลขสามสี่หนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็น เอ่อสองตัวท้ายนะฮะ โอเคฮะมาดูว่าจานจะมีพายกระซิบอะไรที่ข้างหูแล้วเปล่าฮะ จานฮะ จาน นี่จาน ไปจาน เฮ้ย เฮ้ย จานสองตัวท้าย จาน นี่ สองตัวท้ายแล้วจานอันสุดท้ายแล้วไปจาน ใช้สมาธิ กำลังตั้งใจฟังเสียงฮะ พายกระซิบ ได้ยังจาน โอ้อันนี้มาแน่คิดนานขนาดนี้ ก็กลัวจานหิวแล้ว จานหิวใช่ไหม ไปยังจานได้ยัง เออโอ้กินแล้วมีแรงสอง สามอ๋อสาม โอเคจานสามนะอีกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดใช่ไหมจาน อ๋อเจ็ด โอเคฮะ สองตัวท้ายนะฮะเป็นสามเจ็ดครับผม โอเค พอแล้วจานพอแล้ว เลิกเล่นได้แล้วจาน นะฮะทั้งหมดก็มี สามตัวท้ายเป็นหนึ่งเก้าสามฮะสามตัวหน้าสามสี่หนึ่งแล้วก็สองตัวท้ายเป็นสามเจ็ดนะครับผมโอ้โหงวดนี้ออกสามเยอะมากโอ้โหวิ่งสามนี่น่าจะกินชิวๆครับ โอเคฮะ